ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามา ฟังเสียงของป่านะครับ ฟังเสียงของจักจั่นนะครับ ที่กำลังร้องตามฤดูกาลนะครับ ป่าในบางฤดูกาลก็จะมีเสียงสัตว์ต่างๆร้องแตกต่างกันออกไปนะครับ ฤดูนี้ ก็นี่แหละ หลังจากฝนตกมา2รอบนะครับ ห่างกันสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ใบไม้ก็ผลิยอดแทงใบใบอ่อนนะครับ ไม่ใช่ทุกชนิดนะครับ เพราะว่าต้นไม้บางชนิดเขาไม่ผลัดใบเนาะ แต่บางชนิดเนี่ยเขาผลัดใบทั้งต้นแล้วเขาก็แทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นฤดูกาลของตัวนี้แหละ จักจั่นนะครับ จักจั่นเขาก็จะออกมาจาก รังของเขาที่เขาทำไว้ใต้ดินนะครับ เป็นตัวด้วงที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ตัวอ่อนของเขาเนี่ย เขาขึ้นมา โห มันร้องระงมมากเลยนะครับ ปีนี้ที่สวนผมเนี่ย เผื่อใคร อาจจะเพิ่งเข้ามาดู คลิปช่องผมนะครับ ป่าที่นี่เป็น ป่าที่ปลูกกับมือนะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกนะครับ เป็นสวนป่า ระยะเวลาปลูกมาก็ประมาณสัก8ปีแล้วแหละ เริ่มมีจักจั่นมาเนี่ยก็ 2-3 ปีนะครับ ที่เริ่มร้องแบบนี้ แต่ปีแรกๆมันไม่เยอะนะ ประมาณสัก10ตัวได้ โซนหนึ่งเห็น 2-3 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี ผมเอามาปล่อยเพิ่มประมาณ 30-40 ตัวได้ปีนั้น ก็ไม่รู้เขาจะรอดตายเยอะหรือเปล่า แต่ว่าเขาคงได้ไปวางไข่นั่นแหละ แล้วผ่านมาปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็โห ปีนี้หลายร้อยตัว ร้องทุกโซนนะครับ ระงมเลย แต่เขาไม่ได้ร้องทั้งวันนะครับ ก็ ช่วงนี้แหละ แล้วก็ที่แบบเป็นเวลาตายตัวเลยเนี่ย ช่วงเช้าๆนะครับ เช้าตรู่ กำลังจะสว่าง ประมาณสัก เกือบๆจะ6โมงเช้าเนี่ย เริ่มร้องระงมเลยทั้งป่าเลย แล้วก็พอมากลางวัน ช่วงนี้แหละ เขาเพิ่งร้องนะครับเนี่ย เพิ่งร้องยังไม่ถึง20นาที นับมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆก็ไม่ได้ร้องอีกเลย ก็มาช่วงนี้แหละที่มาร้องอีก แล้วก็ช่วงกลางวันแบบนี้ก็จะร้องปะปลายไปนะครับ เป็นช่วงๆไป จะร้องแบบเป๊ะๆเวลาอีกทีก็คือตอนหัวค่ำนะครับ กำลังจะพลบค่ำนะครับ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แสงกำลังสลัวสลัวนะครับ เขาจะร้องอีกรอบหนึ่ง แต่เวลากลางวันอย่างนี้ก็ร้องปะปลายกันไป ผมว่าปีหน้าเนี่ยคงแบบหลายพันตัว เขาก็คงจะวางไข่นะครับ ตามฤดูกาล ไอ้ตัวนี้ผมก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไปเก็บเขามากินนะครับ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าวันหนึ่งเขาอาจจะเยอะๆนะครับ ถ้าเราไม่มีอาหารมาก็เราสามารถพึ่งพิงจากธรรมชาติจุดนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพนั่นแหละ ปลูกป่าขึ้นมานะครับ มันมีหลากหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา อิงอาศัยในสวนป่าเรานะครับ โห เสียงระงมมากเลย ใครปลูกต้นไม้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ละกัน ใครกำลังเตรียมกล้าไม้ปีนี้นะครับ ก็ปลูกไปอีกไม่กี่ปีก็ เดี๋ยวมีจักจั่นนะครับ ถ้ามันไม่มีก็เอามาปล่อย ถ้าเราเอามาปล่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะวางไข่ในสวนเรานั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์เองนะครับ ร้องเพราะมากเลย นี่ผมแขวนเปนอนอยู่นะครับ นอนฟังเสียงเขาเนี่ย จริงๆแล้วเข้ามาตั้งแต่เช้านะครับ เข้ามาสวนมา ปลูกมันนะครับ มันไอ้สีม่วงๆนั่นแหละ มันหัวช้างนั่นแหละ ก็เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ ปลูก เช้าละประมาณ 50-60 หัวนะครับ 50-60 เง่าเง่าทำ เท่ากับกำปั้นเรานี่นะครับ ปลูกใส่โคนต้นไม้ บางต้นก็4เง่าบ้าง บางต้นก็3เง่า บางต้นก็2เง่า บางต้นก็เง่าหนึ่งนะครับ แล้วแต่บริบทของโคนต้นไม้ที่เราไปปลูกใส่โคนต้นไม้นะครับ ถ้าต้นไหนเหมาะสมจะปลูกได้4เง่าก็ปลูก4เง่าไปเลยนะครับ ผมว่ามันสงบดีนะ ถึงจะมีเสียงจักจั่นร้องนะครับ เหมือนจะถ้าบางคนอาจจะหนวกหูเนาะ แต่ผมมันฟังแล้วมันรู้สึกสงบดี แต่ข้างๆกันเป็นสวนยางพาราเนี่ย เขาก็ร้องนะ แต่ไม่เยอะนะ แต่เสียงไม่เยอะเท่าสวนผมอะ แต่ว่า อาจจะด้วยความว่าต้นไม้ที่สวนผมมันหลากหลายชนิดนะครับ เพราะปลูกคละเคล้ากันไป หลากหลายชนิดเป็นไม้ป่าเนี่ย จักจั่นเขาน่าจะชอบมากกว่า นะ เดี๋ยวพาเดินดูสักหน่อยครับ เป็นยังไงกันบ้าง เจอตัวเขาไหม เนี่ยพวกต้นมะค่านะครับ กำลังแตกยอดแทงใบแล้วพวกพยุง บางโซนก็ใบเขียวหมดแล้วแหละ ร้องอยู่ไหนเอ่ย หาดูตัวเขาสักตัวก่อนอ๋อเจอละเจอละ ต้นนี้อยู่ต้นชิงชันนะครับอุ๊ยบินไปแล้ว ทักไม่ได้เลย โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย <laughs> เดินไปไหนก็มีเสียงจักจั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ระงมระงม แต่มองหาตัวเขาไม่ค่อยเจอ โอ้โหเฮ้ยนี่ตัวนี้อยู่ต้นชิงชันอีกแล้ว ดักขอ หามุมก่อนนะครับ ไหนเอ่ย อ๋อนี่นะครับอยู่กลางเฟรม จริงๆแล้วเสียงที่เราได้ยินไม่ใช่เสียงร้องออกจากปากเขานะครับ เสียงเขากระพือตรงกระบังลมเขานะครับ ตรงไหนอีกอะ มีตัวไหนอีก โอ้เยอะไปหมดเลย มืดหรือเปล่า จะจับมันได้ไหมเนี่ย อ่ะไปแล้ว นี่ผมข้ามมาอีกโซนหนึ่งนะครับโอ้โหโซนนี้ก็ร้องระงมเหมือนกัน ต้นมะค่าก็กำลังแตกยอดแทงใบใหม่นะครับโอ้โหระงมมาก โซนนี้เยอะมากนะครับเยอะกว่าโซนแรกที่ผมพาไปดู โอ้โห ระงมเลยแหละ โอ้ เยอะมากจริงเอาก็คงจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ พามาฟังเสียงจักจั่นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่กำลังสร้างสวนป่าแล้วกันใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูแลต้นไม้ไปเดี๋ยวถ้าต้นไม้เติบโตสัก 6-7 ปีไปข้างหน้าถ้าจักจั่นไม่มาอยู่ก็แนะนำให้ซื้อมาสัก 20-30 ตัว 50 ตัวมาปล่อยได้ เดี๋ยวเขาขยายพันธุ์เองตามธรรมชาตินะครับพวกนี้ เพราะจริงๆ